สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจเจมอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนไพลินจันท์ ประดับด้วยไพลินจันท์แท้ 1 เม็ด และเพชรเกสร 42 เม็ด 0.75 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 18K น้ำหนักรวม 6.95 กรัม ไซส์แหวน 53.5 ราคาพิเศษเพียง 25,800 บาทครับ ก่อนอื่นขอเรียนก่อนนะครับว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษครับ แหวนวงนี้อยู่ที่ร้านมานานแล้วตอนช่วงทองคำ 40,000 ปลายๆนะครับ ตอนนี้นำมาลงใหม่ทองคำณวันนี้บาทละ 66,000 นะครับ นั่นเป็นราคาทองคำ 96.5% ถ้าเป็น 18K หรือว่า 75% จะอยู่ที่กรัมละ 3,400 ถึง 3,500 แล้วแต่ร้านครับแหวนวงนี้น้ำหนัก 6.95 กรัม เกือบ 7 กรัม เฉพาะค่าทองคำ 23,000 24,000 นะครับ ที่เหลืออีกแค่พันกว่าบาทนะครับ 1,700 1,800 นะครับ ขอเป็นค่าเพชร เล็กน้อยเท่านั้นครับ 0.75 กะรัตค่าเพชรขอคิดแค่พันกว่าบาทเท่านั้นครับ ราคาพิเศษนะครับ วงนี้ให้พิเศษไม่ได้ปรับขึ้นตามราคาทองนะครับ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้ครับ ตรงกลางเม็ดนี้จะเป็นไพลินของจันทร์ครับ เม็ดไม่ใหญ่มากประมาณ 2 กะรัตนิดๆครับ บวกลบเล็กน้อยเป็นสีน้ำเงินสดกำลังพอดี ไม่เข้มเกินไปและไม่อ่อนเกินไปครับ เจียในเป็นทรงโอวัล ส่วนงานเพชรเป็นเพชรแท้เพชรธรรมชาติเพชรเกสร 42 เม็ด 0.75 กะรัตครับ ภายในก้นพลอยและก้นแหวนสวยงามดีหมดครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายครับ แหวนวงนี้มากับไซส์ 53.5 สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับ ตัวเรือนจะเป็นงานทองคำ 18K หรือว่าทองคำ 75% ครับ เมื่อเทียบขนาดเหรียญนะครับกับหน้าแหวน แล้วก็วัดขนาดได้ชมครับ พลอยเม็ดไม่ใหญ่นะครับ แต่แหวนวงนี้ทั้งวงแค่ 25,800 นะครับ กับน้ำหนักแหวนเกือบ 7 กรัมนะครับ เพชร 0.75 กะรัตกับไพลินที่เป็นพลอยที่มีมูลค่าสูง ราคานี้ถูกมากครับ ถ้าหากพี่ๆมองแหวนนะครับ แล้วสังเกตว่าประกายไฟเพชรไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเพชรเขาคุณภาพไม่ดีนะครับ แต่เป็นเพราะเทคนิคการฝังเพชรนะครับ วงนี้ใช้การฝังแบบ Bezel Setting คือการนำทองมาหุ้มขอบเพชรไว้หมดนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้าน และพร้อมเงื่อนไขต่างๆครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนสงสัยนะครับ การฝังแบบ Bezel Setting ข้อดีคือขอบของเพชรจะได้รับการปกป้องเต็มที่นะครับ ส่วนที่สึกหรอง่ายมากนะครับของเพชรคือด้านขอบนะครับ เพราะฉะนั้นการฝังแบบนี้เพชรจะได้รับการดูแลดีมากครับ และที่สำคัญคือหน้าเพชรไม่ได้ยกสูง เวลาสวมใส่ใส่ได้ทุกโอกาสหน้าเพชรไม่เสียหายไม่เกี่ยวกับอะไรครับ และการเลือกใช้การฝังแบบ Bezel Setting ยังทำให้เพชรเกาะกับตัวเรือนได้แน่นหนามาก ถ้าเทียบการฝังแบบอย่างอื่นนะครับ เช่นการชูเพชรหรือว่าการหนีบเพชรนะครับ การฝังแบบนี้เพชรหลุดยากกว่าเยอะมากครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียคือเพชรจะประกายไฟไม่เยอะเท่าการฝังแบบอื่นครับ การฝังเพชรแบบ Bezel Setting เพชรจะได้รับแสงน้อย จึงทำให้การหักเหของแสงน้อยตามนะครับทำให้ประกายไฟไม่เยอะเท่ากับแบบอื่นครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพชรไม่สวยหรือคุณภาพไม่ดีนะครับ เพชรอยู่ในช่วงน้ำขาวคือน้ำ 96 บวก ความสะอาด VS ถึง VVS ครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆเลือกการฝังเพชรแบบที่พี่ๆชอบ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ เหมาะกับการใช้งานนะครับ ตรงนี้สามารถมัดจำติดจองนานได้ครับ มัดจำเล็กน้อยจ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ ใช้งานเบื่อแล้วสามารถนำมาขายคืนหรือว่าเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ครับ ขอแค่เพชรและพลอยอยู่ครบตัวเรือนไม่เสียหายมากเกินไปครับ สามารถออกใบเซอร์ได้ครับ วงนี้สามารถนัดรับไปที่ JJ Mall เฉพาะเสาร์อาทิตย์โซนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นซื้อวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับ